สวัสดีครับผม IZE Used Car ครับผม วันนี้ผมขอนำเสนอรถยอดนิยม อึดถึกทนอีกหนึ่งคันนะครับ กับแบรนด์ Toyota คันนี้เป็น TOYOTA ALTIS มือเดียวป้ายแดงออกห้างตัวท็อปสุดนะครับผม รถ บ้านแท้ๆไม่เคยเป็นแท็กซี่แน่นอน เนื่องจาก ทะเบียนเดิมตั้งแต่ออกห้างจดทะเบียนวันแรกเลขไหนก็เลขนั้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันนะครับผม บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำเหมือนเดิม เรื่องเกียร์ดีรถเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้ว สีสันสวยงามนะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับ ยางนะครับ เบิกใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมยางเบิกใหม่ เอาไปก็ใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะครับ มีประกันชั้น สาม ด้วยนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เราสปาภายในขัดเคลือบสี สปาห้องเครื่องเก็บรายละเอียดทุกอย่างให้ครบหมดแล้ว เอาไปสามารถใช้งานได้เลย ภาษี หกสิบหก นะครับผม ได้เป็น Gen สอง นะครับ ออติสโฉมสองนะครับผม ขับขี่นิ่มสบายนะครับ อึดถึกทนนะครับ ไม่จุกจิกนะครับ อะไหล่หาง่ายนะครับ อะไหล่โคตรถูกเลยนะครับ มีอะไหล่หลายยี่ห้อนะครับ อย่างกรองแอร์ก็มีสักสี่ตายี่ห้อนะครับ มีสี่ถึงห้ายี่ห้อนะครับ มีตั้งแต่หลักสิบนะครับ กรองแอร์สี่สิบบาท ยันร้อยกว่าบาทเลยครับผม นี่นะฮะอะไหล่หาง่ายนะครับ รถบ้านแท้ๆสภาพดี พร้อมใช้งานนะครับผม นี่นะครับ แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับผม ไม่แพงนะครับ ออกห้างเกือบล้านนะครับแปดแสนกว่านะครับ ปัจจุบันเหลือแค่แสนกว่าบาทนะครับผม ได้ตัวท็อปเลยนะครับผม ท็อปสุดในรุ่นนะครับผม หนึ่งจุดหก จี Airbag สองใบ เกียร์ขั้นบันไดนะครับผม แอร์เย็นฉ่ำนะครับ คันนี้ประหยัดด้วยพลังงานของ แอล พี จี นะครับผม มี แอล พี จี ถังโดนัท เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับผม เดี๋ยวให้ตากล้องแผ่นไปด้านท้ายนะครับ นี่นะครับ ด้านท้ายจะดูเหมือนไม่มี แอล พี จี นะครับผม นี่นะครับน็อตฝาท้ายไม่เคยขยับเลยนะครับ โครงสร้างเดิมทุกอย่างนะครับผม นี่นะครับ ดูเหมือนจะไม่มี แอล พี จี นะครับ แต่นี่นะครับมี แอล พี จี ถังโดนัทอยู่ในหลุมอะไหล่เดิมนะครับทำให้เนียนนะครับ ข้างบนก็สามารถใส่ของได้เหมือนเดิมนะครับผม กว้างขวางนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ททีเดียวติดครับผม เครื่องนิ่มเงียบนะครับผม ออติสนะครับ คู่ควรกับแก๊สอยู่แล้วครับ แท็กซี่เอาไปใช้เป็นล้านโลครับผม มันยังไม่พังเลยครับ แล้วนับภาษาอะไรกับรถบ้านใช้แก๊สนะครับ คันนี้ไมล์สองแสนกว่ากิโลนะครับ ไมล์แท้นะครับผม วิ่งไม่เยอะนะครับ นี่นะฮะ โครงสร้างทุกอย่างสวยนะครับผม เนียนๆเลยครับ สติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับผม ใครดูแล้วไม่เป็นพาช่องพาช่างมาดูได้ ยังไงก็จบนะครับผมการันตี เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับผม วิทยุใส่ ยู เอส บี เล่น ซี ดี ได้นะครับผม สำหรับใครที่หา Altis ใช้งานอยู่นะครับผมผมบอกเลยนะครับเป็นรถที่อึด อึดถึกทนนะครับผมอะไหล่หาง่ายนะครับผม นี่นะครับอะไหล่ถูกนะครับอะไหล่ไม่แพง อะไหล่เทียบก็มีหลายยี่ห้อนะครับผม นี่นะครับ จ่ายเงินแสนกว่าบาทนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่นิยมนะครับผมสวยนะครับคันนี้มีสเกิร์ตรอบคันนะครับมาจากโรงงานด้วยนะครับได้เป็นล้อแม็กและยางเพิ่งเปลี่ยนด้วยนะครับ นี่นะครับหาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนเอาไป ขับขี่ใช้งานนะครับอึดถึกทนนะครับราคาก็ไม่ค่อยตกนะครับผม นี่นะฮะขับขี่ทางไกลได้เลยนั่งสบายกว้างขวางนะครับผม กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะครับรถอยู่พุทธมณฑลสายสองนะครับต่างจังหวัดมาดูรถไม่ได้ให้ญาติในกรุงเทพมาดูก็ได้นะครับหรือถ้าไม่มีญาติก็ไม่เป็นไรวิดีโอคอลดูได้นะครับหรือขอรูปนะครับผม เรามีบริการสไลด์ออนถึงหน้าบ้านนะครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับมีเพจมีหน้าร้านชัดเจนนะครับไม่อยากมาจำมาดูที่ร้านนะครับผม นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ อาชีพค้าขายครับผมผมไม่ใช่โจรนะฮะ มีหน้าร้านชัดเจนหาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมขอบคุณครับ